ร้านอาหารตกปลาได้หายากนะร้านแบบนี้เรามาถึงประมาณสักบ่ายสามสี่โมงเย็นประมาณนี้นะแดดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับเพราะว่ามันมีซุ้มริมน้ำยังไม่เคยเห็นร้านไหนลงทุนกับพลังงานแบบแค่พลังงานที่จับต้องไม่ได้เนี่ยยังใส่ใจขนาดนี้เมนูอาหารก็น่าจะดีนะครับดีแต่ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ามีใครเคยมาไหมก็ด้วยความหิวก็เริ่มสั่งครับสั่งบ้างนิดๆหน่อยๆของหวานเลยถามว่าแนะนำเมนูไหน
นี้ ครับ ยังไม่ นี้เลย บรรยากาศ มาถึงเอาแบบสี ของคาว
เค้กหน้าไหม้กับกาแฟ ช่อดอกมะพร้าวทำเองหมด
ทำเองหมดไม่ได้สั่งข้างนอก
ใช่ครับ
เค้กทำเองนะครับมีเมนูไหนแนะนำอีกไหมครับ
เป็น กุ้งชาววัง
พี่เคยลองสักเมนูหรือยังครับ
สั่งมาประมาณนึงนะครับกลัวกินไม่จริงเคยมาแล้วนะครับเมื่อสองปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายรูปรอบนี้มาทำงานแถวนี้พอดีครับก็ถือโอกาสอ่ะชวนเพื่อนแล้วก็มานั่งกินกันแล้วก็ขอถ่ายคลิปให้ดูเลยแล้วกันส่วนตัวคือชอบบรรยากาศแบบทุ่งนาแบบนี้เราแบบอยู่ในเมืองมาเยอะอยู่ในห้องแอร์มาเยอะถือโอกาสหาเวลาพักผ่อนมาดูใบไม้สีเขียวคลายเครียดอย่าลืมสั่งของหวานพวกกาแฟก็มีนะครับพวกคาเฟ่ที่เป็นแบบเนี่ยเครื่องดื่มอิ่มหนังท้องตึงหนังตาหย่อนมีเปลให้ตรงข้างๆซุ้มเลยใช่สกอตไหมครับรังนกแท้แต่ก็ไม่รู้ว่านกอะไรประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆเราก็เดินมาโซนด้านหลังนะครับเป็นบ่อตกปลาไม่เป็นเนี่ยพี่เขาสอนให้
ที่หมด อืม อะไรเลย เพราะว่า นะครับ กันบ้าง ขาวช่อดอกมะพร้าวดื่ม อันนี้ครับ แต่ ประมาณ ตก ไปลงไปกินปลาไป ไปลงไปกินปลา
เจอกันคลิปต่อไป
อันนี้เหมือน